สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้งสอง Fanpage ด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับ มีรองเท้าเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ซึ่งรองเท้ายี่ห้อนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นรองเท้าขวัญใจคนไทยอีกหนึ่งยี่ห้อก็ว่าได้นะครับ ในช่วงหลายๆปีหลังนะครับ สองสาม ปีหลังที่ผ่านมาได้รับกระแสตอบรับดีมากๆสำหรับเจ้าตัวรองเท้ายี่ห้อ Mizuno นะครับ วันนี้ผมก็มีเจ้าตัวรองเท้า Mizuno เอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าตัว Mizuno รุ่นนี้นะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยได้เอามารีวิวบ่อยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอ่าจะเน้นที่เอามารีวิวบ่อยๆ ก็จะเป็นตัวที่เป็นเป็นมีชื่อเรียกว่าตัวเบต้าซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ใช่เบต้านะครับ เดี๋ยวเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรีวิวรองเท้านะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ในช่อง YouTube ตอนนี้นะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Mizuno Morelia Neo สาม นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัว Morelia Neo สาม นะครับ ก่อนหน้านี้รีวิวมาหลายๆสีสำหรับเจ้าตัว Mizuno Morelia Mizuno Morelia Neo สาม Beta นะครับ เริ่มลิ้นเริ่มพันกันละ อ่า ซึ่งเจ้าตัว Beta นะครับ ผมเองรีวิวมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ไม่ใช่เบต้านะครับ ซึ่งเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้มันจะมีชื่อเรียกกันคล้ายๆกันมากเลยนะครับ ตัวนี้จะมีชื่อเรียกว่า Morelia Neo สาม เฉยๆนะครับ ไม่มีคำว่าเบต้านะครับ แต่ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งจะมีชื่อเรียกว่า Morelia Neo สาม Beta นะครับ ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ตัวนี้รีวิวไปแล้วนะครับ รีวิวไปแล้วก็คือ อ่าเดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้ผมพูดถึงข้อแตกต่างของมันนะครับ ข้อแตกต่างของมันอย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดคือ ตัวที่เป็นเบต้าคือตัวนี้ตัวสีดำนะครับ ตัวสีดำคือเป็นตัวเบต้า ตัวเบต้า ลิ้นรองเท้าจะไม่มีนะครับ จะเป็นผ้าด้านบนนะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Beta Made นะครับ จะเป็นผ้าอยู่ด้านบนนะครับ ตัวตัว upper ในส่วนนี้นะครับ อ่า อันนี้คือตัวเบต้านะครับ อันนี้ ส่วนเจ้าตัว Morelia Neo เฉยๆ ไม่มีคำว่าเบต้านะครับ ตัวนี้จะมีลิ้นรองเท้านะครับ จะมีลิ้นรองเท้านะครับ อ่ะ อันนี้คือข้อแตกต่างข้อที่หนึ่งละ ข้อแตกต่างข้อที่สองก็คือตัวที่เป็นเบต้านะครับ upper ในส่วนที่เป็นข้างเท้าด้านในแล้วก็ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นวัสดุที่เรียกว่า barefoot knit นะครับ จะเป็นลักษณะของผ้าตะข่ายนะครับ ผ้าตะข่ายแบบนี้นะครับ เป็นจุดแบบนี้ แต่ตัวสีขาวที่ไม่มีที่เป็นรุ่นที่ไม่ใช่เบต้า ตรงนี้จะเป็น วัสดุ หนัง ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นหนังทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ อันนี้คือข้อแตกต่างของมันที่เราเห็นกันได้ชัดเจนนะครับ ส่วนพื้นแล้วก็ปุ่ม จะเป็นเหมือนกันนะครับ พื้นแล้วก็ปุ่มจะเป็นเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเอามาบอกให้รู้กันว่าเจ้าตัวรองเท้าสองรุ่นนี้มันมีข้อแตกต่างกันตรงไหนนะครับ อ่ะ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะ อ่ะ อันนี้คือเอามาให้ดูนะครับ เอาคู่สีดำออกไปก่อน เสร็จแล้วเรามาคุยกันเรื่องคู่สีขาวต่อนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ให้ดูกันนะครับ คือ Mizuno Morelia Neo สาม นะครับ คู่สีขาว คู่นี้บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับ สวยมากๆนะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยก็แล้วกันว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้มันเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าตัวรองเท้าส่วนใหญ่ของ ตัวรองเท้า Mizuno นะครับ จะทำมาจากวัสดุหนังวัวอ่ะนะครับ หนังเป็นหนังแท้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ด้านหน้าเท้านะครับ มันจะเป็นหนังวัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังวัวนะครับนี่ ผมกดให้ดูนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นหนังวัวนะครับ ซึ่งเจ้าตัวหนังวัวตัวเนี้ย มันมีความนุ่มมากๆนะครับ นุ่มมากๆนะครับ นี่นุ่มมากเลย นะครับอีกข้างหนึ่งผมขอเอากระดาษออกก่อนแล้วกัน ลึกมาก ใส่ไปซะลึกเลยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะนี่อ่ะเอาออกละโอเคนะครับ นะครับมันมีความนุ่มมากๆนะครับเห็นไหมนุ่มมากเลยนะครับกระดาษก็มีอีกเอาออกไปซะ นี่นะครับมันมีความนุ่มมากๆนะครับนุ่มมากๆเจ้าตัว upper นะครับซึ่ง บอกก่อนว่าเจ้าตัวสินค้าที่นำมารีวิวตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นหนังวัวนะครับ มันเป็นหนังวัวนะครับ ไม่ใช่หนังจิงโจ้นะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ เป็นงาน Top Mirror นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ถ้าเป็นของแท้คือทำมาจากหนังจิงโจ้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับทำมาจากหนังวัวนะครับ ย้ำว่าหนังวัวนะครับ มีบางคอมเมนต์นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ว่าหนังจิงโจ้ครับ ไม่ใช่หนังวัวครับ อ่ะ คือผมก็บอกอย่างที่บอกไปนะครับ อ่ะทำความเข้าใจกันด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ส่วนด้านหน้าเท้านะครับ ก็จะเป็นวัสดุหนังวัวแท้นะครับ มีความนุ่มมากเห็นไหมนี่ เราเวลากดก็จะเห็นรอยย่นของหนังนะครับ ด้านหน้าเท้านะครับ ส่วนด้านข้างเท้านะครับ ก็เป็นวัสดุหนังเหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนนี้นะครับ จะเป็นวัสดุหนังที่ติดกับตัว upper ด้านข้างไปเลยนะครับ อ่า ก็เวลากดก็จะมีรอยย่นเหมือนกันนะครับ นะครับ นี่ สีขาวนะครับ นี่ ข้างเท้านะครับ ส่วนตัว Mizuno นะครับ สัญลักษณ์ Mizuno จะเป็นลักษณะของตัวลายเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็มีลายเส้นเล็กๆ เป็นสีสีเงินนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ ด้านส้นเท้าก็จะมีเขียนคำว่า Morelia Neo ติดนะครับ เหมือนกันเลยทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นตัว upper นะครับ ให้ดูแบบรอบๆก็แล้วกันนะครับ นี่ สวยงามมากๆนะครับ นุ่มมาก ตัว upper นุ่มมากจริงๆนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีลิ้นรองเท้านะครับ ด้านบนจะเขียนว่า Mizuno นะครับ นี่เขียนแบบนี้เลยนะครับ อ่า เริ่มมีแมลงวันมากวนแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็เป็นลิ้นรองเท้าที่แยกจากตัว upper นะครับ ตรงกึ่งกลางของลิ้นรองเท้าก็จะมีรูร้อยเชือกรองเท้านะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ การร้อยเชือกรองเท้าบริเวณลิ้นรองเท้าของ Mizuno นะครับ ปกติเราเราจะเห็นรูร้อยเชือกรองเท้าบริเวณลิ้นเราจะเห็นรูเดียวใช่ไหมครับ รูเดียวใช่ไหมครับ แต่สำหรับเจ้าตัวรองเท้าของ Mizuno รองเท้าที่มีลิ้นรองเท้ารุ่นนี้นะครับ จะมีอยู่สองรูนะครับ เราจะไขว้ในการร้อยเชือกรองเท้านะครับ ต้องไขว้แบบนี้นะ เพื่อไม่ให้เจ้าลิ้นรองเท้าเกิดการลื่นไหลหรือว่าหลุดนะครับ คือมันถ้าเราไขว้ต้องไขว้ประมาณนี้นะครับ มันคือมันจะล็อกลิ้นทับซ้อนกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใครที่ซื้อมานะครับ ไม่รู้ว่าจะ ใส่ยังไงนะครับ ก็คือใส่กันแบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มีรูรอยเชือกรองเท้าอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด คู่นะครับ นี่เชือกรองเท้านะครับ อ่า อีกหนึ่งข้อแตกต่างสำหรับเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ คือเชือกรองเท้าของรุ่น Morelia Neo นะครับ จะเป็นเชือก เชือกเส้น แบนแล้วก็เชือกเส้นเล็กนะครับ แล้วก็เป็นเชือก คล้ายๆกับเชือกอ่าไนลอนนะครับ เป็นเชือกไนลอนนะครับ แต่เจ้าตัวตัว อ่า Mizuno Beta นะครับ จะเป็นตัวเชือกเป็นผ้าเป็นผ้านะครับ ผ้าดิบแล้วก็ ความยาวเชือกจะยาวกว่า ตัวนี้ความยาวเชือกจะพอดีกับการผูกเชือกรองเท้านะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือมันสั้นกว่านั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ มันสั้นกว่า แต่ก็ผูกแล้วก็พอดีกับตัว ตัวรองเท้าเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ ข้อแตกต่างนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ด้านในของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็จะมี แผ่นรองรองเท้าเหมือนกันนะครับ ด้านบนเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ตรงกลางก็มีรูระบายอากาศนะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า Morelia Neo Make in Japan เช่นเดียวกันนะครับ แผ่นรองรองเท้าก็จะมีลักษณะ เหมือนๆกันนะครับ ไม่เหมือนเลย คือ คล้ายกันเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ก็เช่นเคยก็จะเป็นการเย็บผืนนะครับ เย็บผืนด้านในนะครับ ไปจนถึงด้านในเลยนะครับ แล้วก็ขอบด้านในตรงนี้นะครับ จะเป็นสี เทานะครับ สีเทานะครับ สีเทานะครับ ส่วนบริเวณขอบ ตรงนี้นะครับ จะเป็นผ้านะครับ จะเป็นผ้าสีม่วง นะครับ สวยมากๆนะครับ ขอบตรงนี้นุ่มมากๆนะครับ ด้านในจะมีฟองน้ำเสริมฟองน้ำไว้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น ลิ้นรองเท้านะครับ ไซส์ตามนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ ลิ้นรองเท้าก็จะไม่ติดกับเจ้าตัวรองเท้านะครับ เห็นไหม แยกกันนะครับ แยกกัน ตัวนี้ ใครที่เท้าบานนะครับ ใส่ได้ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ ส่วนพื้นนะครับ ชุดพื้นก็ เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีในการทำพื้นก็เป็นชุดพื้น Synthetic นะครับ มาด้วยกับ สิบสาม ปุ่มนะครับ ด้านบนมี เก้า ปุ่ม แล้วก็ด้านล่างมี สี่ ปุ่มนะครับ ปุ่มตรงกลางจะเป็นปุ่มสีส้มนะครับ ส่วน พื้นจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตรงกลางของพื้นจะเป็นสีน้ำเงินด้านนะครับ แล้วก็ สีของ ฐานของ ปุ่มนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินเงานะครับ เป็นเงานะครับนี่แบบนี้นะครับ ขอบตรงนี้ก็จะเป็นสีดำสีสีน้ำเงินด้านนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นสีน้ำเงินเงานะครับ แล้วก็ตรง กลางเท้านะครับ ก็จะมี อ่า เป็นลาย ก้างปลานะครับ ก็คือเป็น เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการสปริงตัวนั่นเองนะครับ จะเป็นสีส้มด้านในนะครับ ปุ่มจะเป็นปุ่มสีขาวขุ่นนะครับ สีขาวขุ่นแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะอันนี้เป็นลักษณะของปุ่มนะครับ ตรงกลางมีสัญลักษณ์ Mizuno นะครับ นี่นะครับอ่ะอันนี้เป็นลักษณะของตัวพื้นแล้วก็ปุ่มนะครับ เอามาให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ เหมือนกันทั้งสอง ข้างนะครับ เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ส่วนการอัดกาวนะครับ การอัดกาวก็จะเป็นการ อัดกาวทั้งหมดนะครับ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยปริใดๆนะครับ เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ น้ำหนักเบามากๆนะครับ เบามากๆนะครับ พูดถึงน้ำหนักแล้วเรามาชั่งน้ำหนักให้ดูกันเลยก็แล้วกันว่ามันหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ หน่วยเป็นกรัมนะครับ ขอเลือกเอาข้าง ขวาก็แล้วกัน เพราะว่ามีแผ่นรองรองเท้าอยู่ด้านในแล้วนะครับ หน่วยเป็นกรัมนะครับ อ่า ก็ชั่งลงเลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่ กรัมนะครับ สองร้อยสี่ กรัมนะครับ ก็หนักกว่าเจ้าตัวรองเท้า Mizuno Morelia Neo สาม Beta นะครับ จะหนักกว่าตัว Beta นะครับ เพราะว่าด้วยวัสดุหนังวัวนะครับ ทั้งตัว Upper เลยนะครับ มันมันก็เลยทำให้ตัวรองเท้ารุ่นนี้มีน้ำหนักที่มากกว่านะครับ แต่ถ้าถามผมว่ามันน้ำหนักอยู่ที่ประมาณนี้ หนักไหม ผมว่าไม่หนักเท่าไหร่นะ ถ้าจะบอกว่าเบาก็น่าจะว่าได้นะครับ เพราะว่าตัวรองเท้าด้านหน้าเท้านะครับ มันมีความนุ่ม มากๆนะครับ มันมีความนุ่มมากๆนะครับ เห็นไหมครับ นุ่มจริงๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เอามารีวิว ตัว Upper ให้ดูการสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Mizuno Morelia Neo สาม นะครับ สีขาว พื้นน้ำเงิน แล้วก็ Mizuno สีแดงตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับ มีไซส์ สามสิบ แปดถึงสี่สิบห้า นะครับ ไซส์ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า นะครับ ใครสนใจสอบถามข้อมูลด้านล่างตาม ไอ ดี ไลน์ หรือว่าจะเข้ามาทักข้อความใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเอง มีอยู่สองแฟนเพจนะครับ เข้ามาสอบถามได้นะครับอ่ะเดี๋ยวยังจะมีรีวิวในการสวมใส่เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะแปะลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ใครที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้แล้ว เข้ามาถึงเข้ามาดูถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้า เดี๋ยวมีรองเท้าคู่ไหน เอามารีวิวก็รอติดตามกันดูด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนกันแล้วกัน สวัสดีครับ